ปัจจุบันภาคการเกษตรของไทยประสบปัญหาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตไม่ได้มาตรฐาน ราคาผันผวน สภาพภูมิอากาศและน้ำต้นทุนทางการเกษตร ไม่เอื้อต่อการเพาะปลูก แต่พืชสมุนไพรอย่างตะไคร้ซึ่งเป็นพืชใช้น้ำน้อยที่หลายคนมองข้าม กลับสามารถสร้างรายได้ให้กับพยนต์มูลเกิด เกษตรกรจังหวัดปทุมธานีได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ กลายเป็นรายได้หลักที่สร้างเม็ดเงินให้กับครอบครัวปีละหลายล้านบาทพยนต์บอกว่าเหตุผลที่เลือกปลูกตะไคร้นั้นเป็นเพราะตะไคร้เป็นพืชที่ปลูกและดูแลง่าย ปลูกเพียงแค่ 6 เดือนก็สามารถตัดขายได้ ซึ่งหลังจากที่เขาตัดสินใจปลูกและนำไปขายในตลาดไทย เขาก็ได้รู้จักกับโรงงานที่รับตะไคร้ส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศ ซึ่งมีอยู่หลายโรงงาน และมีความต้องการตะไคร้อยู่อีกเป็นจำนวนมาก และจากจุดนี้เองทำให้เขาตัดสินใจเช่าพื้นที่รังสิตคลอง 13 จำนวน 100 ไร่ ปลูกตะไคร้เพื่อป้อนให้โรงงานส่งออกวันละไม่ต่ำกว่า 2,000 กิโลกรัม ยังไม่รวมถึงลูกค้ารายอื่นอย่างตลาดไทยและตลาดสี่มุมเมืองอีกวันละ 1,000 กิโลกรัม
ผมมองว่าเป็นพืชที่คุ้มค่ากับการลงทุน เพราะว่าลงทุนค่อนข้างน้อย แล้วก็ในช่วงของฤดูแล้งเนี่ยราคาตะไคร้ค่อนข้างแพง ก็คิดว่าเหมาะสมกับฤดูแล้ง แล้วก็เหมาะสมกับเกษตรกรมือใหม่ เพราะว่าการดูแลก็ไม่ยาก
การปลูกตะไคร้นั้นไม่ยุ่งยาก เพียงแต่ในช่วง 1-3 เดือนแรกจะต้องดูแลตะไคร้ให้ดี โดยเฉพาะในช่วง 15 วันหลังปลูก เกษตรกรต้องให้น้ำตะไคร้ทุกวันวันละ 1 ครั้ง แต่หลังจากนั้นก็ลดปริมาณการให้น้ำลงเป็นสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ในส่วนของเทคนิคการปลูกตะไคร้ให้ได้ผลผลิตอย่างต่อเนื่อง พยนต์จะใช้วิธีปลูกสลับหมุนเวียนแปลง เพื่อให้มีตะไคร้ออกขายได้ทุกวัน ที่เหลือจะใช้วิธีรับซื้อจากเกษตรกรในพื้นที่ข้างเคียง ซึ่งรายได้จะขึ้นอยู่กับออเดอร์ที่สั่งปัจจุบันราคาขายตะไคร้หากเป็นตลาดทั่วไปขายกิโลกรัมละ 15 บาท แต่หากเป็นโรงงานจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 18-40 บาท รวมรายได้ตลอดปี ขายตะไคร้ได้หลายล้านบาท แม้ว่าตะไคร้จะสามารถสร้างรายได้ดีให้กับเกษตรกร แต่ราคาตะไคร้ก็เหมือนกับพืชผักทั่วไปที่มีราคาไม่แน่นอน โดยหากเป็นช่วงหน้าฝน ตะไคร้จะมีราคาถูกกิโลกรัมละ 5-6 บาท แต่เกษตรกรก็ไม่ขาดทุน เนื่องจากต้นทุนการปลูกตะไคร้ค่อนข้างต่ำ ลงทุนครั้งแรก 1 ไร่ไม่เกิน 5,000 บาท เป็นค่าต้นพันธุ์ 160 กิโลกรัม และค่าอื่นๆ ซึ่งเมื่อถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยว ตะไคร้จะให้ผลผลิตมากถึง 2,500 กิโลกรัม
เกษตรกรมือใหม่เนี่ยต้องมีการสำรวจตลาด หาตลาดก่อนว่าง่ายๆ ก็คือเริ่มจากในพื้นที่ของตัวเองสำรวจว่ามีพ่อค้าคนกลางที่รับซื้อตะไคร้ไหมลองเข้าไปติดต่อเขาว่าเราจะปลูกตะไคร้ในอีก6 เดือนข้างหน้าเรามีผลผลิตเอาไปขายให้เขาได้ไหมลองไปดูตลาดใกล้บ้านคนที่ทำพริกแกงว่าเขาซื้อตะไคร้ไหมมีใช้ไหมลองไปติดต่อกับเขาไว้พยายามหาแหล่งขายหลายๆที่เพื่อว่าเวลาที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ยจะได้สามารถกระจายผลผลิตไปได้
ตะไคร้พืชสมุนไพรที่หลายคนมองข้าม แต่วันนี้พยนต์มูลเกิดก็ทำให้เห็นแล้วว่า การปลูกตะไคร้สามารถสร้างรายได้อย่างดี ดีกว่าการปลูกข้าวที่เกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกหลายเท่าตัว